มาแล้วจ้า เค้กกล้วยหอมบ้านสวนกิโลห้านะจ๊ะ วันนี้แจกสูตรฟรีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Penrung ค่ะ กิโลห้า Garden House by บ้านสวนกิโลห้านะจ๊ะ วันนี้เราเราจะมาบอกสูตรเค้กกล้วยหอมหรือเค้กกล้วยน้ำว้าของเรานะคะ วัตถุดิบก็มีหลักๆเลยนะคะ นี่เราจะใช้กล้วยหอมทองค่ะ ยีละเอียดอย่างนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย กรัมค่ะ แป้งสาลี เจ็ดร้อย กรัม เบกกิ้งโซดา สามช้อนชา ผงฟู สามช้อนโต๊ะ ร่อนรวมกันนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ พักไว้นะคะ ไข่ไก่ สิบ ฟอง เบอร์สองนะคะ น้ำตาลทรายแดง สองร้อย กรัม น้ำตาลมะพร้าว สี่ร้อย กรัม น้ำมันรำ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ วันนี้วัตถุดิบหลักๆ เราจะได้กล้วยหอมมาเราจะไม่ใส่กลิ่นวานิลานะคะ เราจะใช้น้ำมันรำ น้ำตาล เออลืมบอกเกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เยอะมันจะเค็มค่ะ เอาไข่ไก่ตอกใส่ลงไปให้ครบ สิบ ฟอง น้ำมันรำ สองร้อยห้าสิบ กรัมลงไปตีให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยกล้วยบดค่ะ แล้วก็แป้งเป็นอันดับสุดท้าย วันนี้เราจะใช้เครื่องตีเค้กตีไข่ทำตีตัวนี้กันนะคะ เพราะวันนี้ทำเยอะนิดนึงค่ะ เราจะทำคัพคัพเค้กกล้วยหอมนะคะ วัตถุดิบหลักๆเรามีจากในสวนนะคะ ตอนนี้ออกไปไหนก็ลำบาก สั่งของยังออกไปซื้อของยังลำบากเลยค่ะ เรามีแป้งสาลีตาพัดโบกอยู่ เราก็ใช้แป้ง เคยทำแป้งสาลีผสมแป้งเค้กอีก แป้งสาลีโบแดงกับแป้งพัดโบกผสมกัน เนื้อเค้กเขาจะแฉะแฉะ วันนี้ก็เลยใช้แป้งเค้กอย่างเดียวนะคะ ตราพัดโบกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตีไข่กับน้ำตาลด้วยเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราจะใช้เครื่องเครื่องตีเค้กหรือตีแป้งเค้กหรือตีไข่เนี่ยแหละค่ะ ตีไข่กับน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กล้วยที่เราบดไว้นะคะ นี่ค่ะ สักแป๊บเดียวค่ะ เราจะใส่กล้วยกันแล้วนะคะ หยุดเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวใช้ที่ตักดีกว่าค่ะ กล้วยน้ำเยอะเลยนะคะ ไม่ต้องใช้นมสดเลยค่ะ ถ้ากล้วยเนื้อแห้ง เราจะใส่นมสดสักประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ อันนี้ไม่ต้องเลยค่ะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เราจะใส่แป้งแล้วนะคะ หลังจากที่เราตีไข่เข้ากันแล้วกับน้ำตาลนะคะ ใส่กล้วยแล้วเราจะตามแป้งเป็นอันดับสุดท้ายเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วนะคะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก็ใส่ถ้วย ไปนึ่งได้เลยค่ะ เราตั้งน้ำไว้ให้เดือดรอไว้แล้วนะคะ เราจะนึ่งไฟอ่อนๆนะคะ เค้กกล้วยหอมตัวนี้จะไม่นึ่งไฟแรงนะคะ ไฟเบาค่ะ ไม่กลางด้วยนะคะ เบาจริงๆนะคะ หลังจากที่เราตีไข่กับกล้วยกับแป้ง เอ้ย กับน้ำตาลเข้ากันแล้วค่ะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สี นี่กลางคืนนะคะ ก็เลยจะมองไม่ค่อยชัด ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถ้วยแล้วก็ไปนึ่งกันนะคะ นึ่งประมาณยี่สิบห้านาทีค่ะ เนื้อแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้จะเหลวเพราะว่ากล้วยเขาไม่ไม่แก่จัดนะคะ กล้วยเขาหักคอค่ะ เราก็เออมันสุกเราก็เลยลองเอามาทำดูนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ เหลวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองมานึ่งดูนะคะว่าจะใช้ได้หรือเปล่าค่ะ เราจะใส่คัพเค้กแบบนี้ค่ะ เป็นถ้วยกระดาษนะคะเราตั้งน้ำรอไว้แล้วนะคะ ก่อนนึ่งจะหน้าตาแบบนี้นะคะ สีแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันค่ะ สุกแล้วนะคะ เค้กกล้วยหอม ยี่สิบห้า นาทีผ่านไปค่ะ จะได้หน้าตาเค้กกล้วยหอมประมาณนี้เลยนะคะ สีสวยเพราะมาจากน้ำตาลที่ไม่ฟอกสีนะคะ ผสมกับกล้วยหอมเป็นสีที่ได้แล้วสวยแล้วลงตัวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไว้ไปลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ เมนูง่ายๆของเรานะคะ ติดตามเพ็ญรุ่งได้ทางหน้าเพจกิโลห้าคาเด้นเฮาส์บายบ้านสวนกิโลห้านะคะ หรือหน้า เฟซบุ๊ก ค่ะ เพ็ญรุ่งค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ